เป็นผู้หญิงทำไมตัดผมสั้นอ่ะอ้าวแล้วทำไมหนูต้องไว้ผมยาวเนี่ย
ประเทศไทยคือเด็กต้องโดนบังคับตัดผมในขณะที่ยังอยู่ในโรงเรียน เด็กผู้ชายต้องผมสั้น
เฮ้ยคุณเป็นเพศนี้แล้วคุณต้องทำสิ่งนี้นะคุณอายุเท่านี้คุณต้องทำแบบนี้นะเฮ้ยถ้าจะเป็นผู้หญิงต้องใส่กระโปรงผู้หญิงต้องผมยาว
เป็นผู้ชายไว้ผมยาวทำไมมันดูรกรุงรังดูเป็นคนติดยาดูเหมือนโจรดูไม่แมนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงผมสั้นอะบุคลิกเราไม่ได้เรียบร้อยเขาก็เลยคิดว่ามันจะต้องเป็นทอมบอย
ในยุคปัจจุบันทรงผมการแต่งตัวไม่ควรจะมีข้อเกี่ยวข้องกับเพศสภาพใดๆทั้งสิ้นครับ
สวัสดีค่ะ นิ้ง ชัญญา แมคคอรี่ค่ะเป็นนักแสดงก่อนหน้าที่จะแสดง The Deadline คือผมยาวมาตลอดแล้วก็ตัดสั้นขึ้นมาแล้วก็สั้นขึ้นมาแล้วก็ไถหัวค่ะจริงๆแล้วการไถหัวเป็นความฝันหนึ่งเลยที่อยากทำ
สวัสดีครับชื่ออนนท์ครับเป็นนายแบบแล้วก็เป็นบาริสต้าครับผมเริ่มไว้ผมยาวตอนมหาลัยแล้วก็ไปเรียนต่อต่างประเทศที่ออสเตรเลียอยู่เจ็ดปีต่างประเทศเขาก็ปล่อยเรื่องนี้ไปแล้วตอนไทยผมอยู่โรงเรียนชายล้วนมันก็ยังมีแค่ทรงโรงเรียนเนาะ
ทำไมคนถึงมองว่าผู้หญิงต้องไว้ผมยาว ผู้ชายต้องไว้ผมสั้น ถ้าเราย้อนไปในสมัยกรีกโรมัน จะเห็นว่าผู้ชายนิยมไว้ผมยาวกัน แต่จะไม่ยาวเท่าผู้หญิง โดยทรงผมผู้ชายเริ่มถูกทำให้สั้นลงจากหลาย ๆ เหตุการณ์ในอดีต อย่างอิทธิพลของศาสนา การสงคราม ซึ่งค่อย ๆ สร้างชุดความคิดที่ว่าผู้ชายที่ไว้ผมยาว เป็นเรื่องน่าอับอาย และไม่ตรงตามบรรทัดฐาน ส่วนผมยาวของผู้หญิงในสมัยนั้น เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง เพราะผมที่ยาวนั้นต้องใช้เงินในการดูแลอย่างมาก รวมทั้งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นหญิง และเซ็กแอปพีลที่ใช้ดึงดูดผู้ชายให้เข้าหาพวกเธอ อีกทั้งในสื่อมากมาย ยังแสดงภาพผู้หญิงผมยาวอยู่บ่อยครั้ง การที่ผู้หญิงตัดผมสั้นนั้น ก็มักจะถูกให้เหตุผลว่าอกหักมา หรือเหมือนเป็นการสลัดทิ้งความเป็นหญิงออกไป เพราะผู้หญิงที่ตัดผมสั้นจะถูกเหมารวมว่าเป็นทอมบอย ที่มักจะมีภาพจำว่าต้องมีความมัสคูลินจัดๆเท่านั้น
ด้วยความที่เราเป็นคนห้าวอยู่แล้วบุคลิกเราไม่ได้เรียบร้อยผู้หญิงผมสั้นเป็นเลสเบี้ยนหรือเปล่าต้องเป็นทอมบอยเราคิดว่ามันมีข้อจำกัดทำไมไม่ไว้ผมยาวอ้าวแล้วทำไมหนูต้องไว้ผมยาวเนี่ยถามเราเรายังตอบไม่ได้เลยว่าทำไมมันไม่มีเหตุผลไหนมานั่งคุยกันหน่อยอย่างเรื่องการทำงานงาน beauty อะไรเงี้ยมันยังใช้ผู้หญิงผมสั้นน้อยกว่าเรารู้สึกว่า beauty standard มันยังอยู่ที่ผู้หญิงผมยาวมากกว่าอยู่ดี
เวลาแบบคนเข้ามาทักเฮ้ยไว้ผมยาวอะไรก็จะแบบคนที่ไว้ผมยาวแล้วดูเป็นทรงโจรดูเป็นคนติดยาเป็นพราหมณ์บ้างเป็นได้แค่สามสี่อย่างที่เขากรุ๊ปพ่วงกับผู้ชายผมยาวในวงการบันเทิงเกือบทุกครั้งที่มีเรียกไป cast ก็จะได้เป็นหนุ่มเซอร์นักดนตรีคนในกลุ่ม แอล จี บี ที
ตอนสมัยอยุธยา จะไม่มีการแบ่งแยกทรงผมของหญิงชาย ทุกเพศจะตัดทรงมหาดไทย เนื่องจากในสมัยนั้น การที่ต้องอยู่ในภาวะสงคราม ทำให้ไม่มีเวลาเอาใจใส่ในทรงผม ส่วนผู้หญิงก็ต้องตัดผมให้สั้นลง เพื่อพร้อมที่จะปลอมตัวเป็นผู้ชาย และสะดวกในการหนีภัยอยู่ตลอดเวลา จนมาในสมัยรัชกาลที่ ห้า เริ่มมีการเข้ามาของอิทธิพลตะวันตก รัชกาลที่ ห้า ได้ให้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลิกทำทรงมหาดไทย และหันไปไว้ผมให้ยาวขึ้น ผู้ชายให้ตัดอย่างฝรั่ง คือมีทั้งหวีแสกและหวีเสย ผู้หญิงก็เริ่มไว้ผมยาวประบ่าถึงกลางหลัง รวมถึงในการปฏิวัติปี สอง สี่เจ็ดห้า จอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ขอให้ผู้หญิงไทยไว้ผมยาวกัน เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากต่างชาติ และได้ให้ตำรวจ ทหาร และนักเรียนตัดทรงเกรียน โดยอ้างว่าเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้อง และพัฒนาชาติสืบไป วัฒนธรรมหัวขาวสามด้าน หรือผมสั้นเสมอติ่งหู ที่มีให้เห็นในระบบข้าราชการ และระบบการศึกษานั้น ถูกปฏิบัติกันมาอย่างช้านานจนปัจจุบัน และเมื่อมีการตั้งคำถามว่าเราจะตัดทรงนี้ไปทำไม ก็มักจะได้คำตอบในทำนองว่าเพื่อระเบียบวินัย
ตอนเราเกิดอ่ะมันก็ถูกปลูกฝังแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยในโรงเรียนมันก็จะมีกฎระเบียบของมันแหละ ซึ่งเราโกนเลย คือนี้ไถหัวข้างหลัง ครึ่งหัวตั้งแต่มัธยมอยู่แล้วม ห้า คือมัดปุ๊บเห็นว่าเกรียนเลยอะมีไปทำลาย เขียน เอ็น เค บี จี มีไปทำดาวสามเหลี่ยมแฮร์รี่พอตเตอร์ทำไปเรื่อยๆ คือห้องปกครองอาจจะโดนกันชินแหละ ก็เป็นกบฏตั้งแต่เรียนเลย
ตอนไทยผมอยู่โรงเรียนมันก็ยังมีแค่ทรงโรงเรียนเนาะพอโดนเช็คเสร็จก็คือโดนจับปืดอย่างนี้เลยเบอร์ศูนย์เย็นมาก <laughs> เสียความมั่นใจไปพอสมควรเพราะเพื่อนบางคนที่โดนก็คือแบบว่าร้องไห้มันกระทบจิตใจพอสมควรเขามองทรงผมเป็นมากกว่าแค่ผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็เกินไปเกินไปเยอะเลยครับมันคือการละเมิดสิทธิอย่าเอากรรไกรไปจวบจับผมคนอื่น
มันคือความสนุกของคนที่ enjoy กับการควบคุมคนน่ะ มันมีคนประเภทนี้อยู่ไง มันเลยยังมีสิ่งนี้อยู่
กฎที่บอกว่าผู้ชายเหมารวมตัดผมสั้นผู้หญิงเหมารวมไว้ผมบ๊อบจนถึงยาวรู้สึกว่ามันถูกเขียนมาไว้นานมากอ๋อโอเคยูเป็นมีรูปลักษณ์ลักษณะผู้ชายตัดผมสั้นไปเอ้ยมันควรปรับเปลี่ยนให้เข้ากับโลกปัจจุบันแล้วนะ
แอล จี บี ที เราเราคิดว่าเขาน่าจะเจ็บปวดมากเลย กับการที่แบบว่าเขาต้องโดนจำกัดว่าเขาต้องทำสิ่งนี้หรืออะไรแบบนี้เท่านั้น เด็กๆมันวัยทดลองมากๆเลยนะ มันอยากใช้ชีวิตอะแต่พอโตขึ้นทุกอย่างทุกคนผ่านการกดดัน แบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้มานะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างเงี้ย ทั้งที่มันควรจะสอนให้ทุกอย่างมันเปิดกว้าง ให้ทุกคนแบบยอมรับในความแตกต่างของคนอื่น ตั้งแต่เด็กอะถ้าเรายกเลิกทรงผมในโรงเรียนใช่ป่ะเราคิดว่ามันจะทำให้สังคมเราก้าวไปข้างหน้าแน่นอน
ก็ต้องแบบยกเลิกไปเลยยกเลิกทรงผมไปเลยต้องยกเลิกชุดนักเรียนก่อน
คนเรามันมีความชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางทีมันมีความกลัวของเรื่องการเป็นแบบตัวประหลาด เราก็เลยยังไม่กล้าที่จะทำอะไรบางอย่าง เพราะว่าคนส่วนใหญ่ยังเป็นแบบนี้ ค่านิยมยังเป็นแบบนี้อยู่อะไรเงี้ย ตอนนี้ไม่มีความแบบอยากกลับไปผมยาวเลยอะเราอาจจะชอบตัวเองตอนผมสั้นแล้วเรารู้สึกว่าตราบใดที่เรามีความสุข ทรงผมมันไม่ควรจำกัดเพศคนอื่น หรือว่าไม่ควรจำกัดอะไรเลยของใครอะ
ทรงผมไม่ควรจะมีข้อเกี่ยวข้องกับเพศสภาพใดๆทั้งสิ้นครับมันไม่ได้บ่งบอกถึงความสามารถนิสัยหรือสิ่งที่คนคนหนึ่งเขาเป็นมันแค่บ่งบอกถึงจุดยืนของคนคนหนึ่งและสิ่งที่คนคนนั้นเนี่ยอยากจะเป็นและแสดงออกเพราะฉะนั้นทรงผมเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คนบุคคลคนนั้นเปลี่ยนไปเลยแต่กลับกันมันทำให้คนข้างนอกมองเขาเปลี่ยนไปมากกว่าเหมือนลายสักเหมือนเจาะหูเพราะว่าคนเจาะหรือคนสักมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากคนเดิมใช่ไหมครับแต่คนมองว่าเฮ้ยนี่สักว่ะ เจาะหูว่ะผมยาวว่ะ
เลิกแปะป้ายเขาอะเลิกไปจัดคนอื่นว่าแบบเขาเป็นสิ่งนั้นสิ่งนั้นเพราะว่าลุคของเขาอะไรเงี้ยมันควรปล่อยให้ทุกคนเป็นอิสระเป็นตัวตนในแบบที่เขาอยากเป็นนี่คือพื้นฐานที่เราควรสอนกัน